สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นเลขเด่น สองตัวนะครับชุดสี่ตัวแล้วก็หกตัวนะครับแนวทางที่ผมให้ไปนะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆนะครับผมมาแค่ตัวเด่นนะครับมาแบบนี้น่าจะสอง สาม สามงวดแล้วนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆจริงๆนะครับผมเนาะนะครับก็เน้นไปเก้าหนึ่งออกเก้าศูนย์นะครับสลับผล ผลในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆผลในงวดที่แล้วเป็นหกแปดนะครับหกแปด หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์นะครับพี่ๆ ก็เน้นไปที่เก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสองแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าสามนะครับ ก็มาในหกเก้ากับเก้าศูนย์นะครับพี่ๆ แต่ถ้าใครเอาเก้าไปวิ่งรูดนะครับก็น่าจะแตก นะครับในเลขชุดสี่ตัวนะครับพี่ๆ นะครับส่วนสองนะครับหลุดไปนะครับอุตส่าห์มาอย่างเด่นนะครับในงวดที่แล้วสองเด่นจริงๆนะครับในสูตรผมนะครับผม ไม่เชื่อว่าจะหลุดได้นะครับสลับเด่นสองนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ๆนะครับ สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษไว้นะไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมแนวทางในสูตรแรกของเรานะครับงวดนี้ เลขเด่นนะครับสองตัวที่ผมคัดมานะครับ เลขเด่นสองตัวที่ผมคัดมานะครับ ก็จะเป็นในเด่น หนึ่งแล้วก็ เด่นห้านะครับผม สายวิ่ง สายลูดนะครับ ผมให้ไปที่ หนึ่งนะครับพี่ๆเด่นหนึ่งเด่นห้าวิ่งลูดที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหนึ่งก็ลองเอาห้าไปวิ่งลูดได้นะครับพี่ๆนะครับ ก็ ในสูตรแรกของผมผมได้มาสองตัวเด่นนะครับก็คือหนึ่งกับห้านะครับ ส่วนจับคู่เด่นห้านะครับก็จะมี ห้าศูนย์นะครับ ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า แล้วก็ แล้วก็เด่นหนึ่งวิ่งรูดที่หนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม นะครับ สำหรับนะครับสำหรับ ที่จะเน้นให้นะครับสำหรับที่จะเน้นให้ ก็จะมีนะครับผม ห้าศูนย์นะครับ ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสี่นะครับพี่ๆห้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ เด่นนะครับก็คือเด่น เด่นหนึ่งกับเด่นห้านะครับพี่ๆนะครับเด่นหนึ่งกับเด่นห้านะครับในงวดนี้นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับพี่ๆเลขสามตัวในสูตรแรกของเราวันนี้ ผมให้เด่นไปที่หกนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่หกนะครับ ก็จะเป็นนะครับ หก ห้า เก้า หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในสูตรแรกนะครับสูตร สองตัวเด่นนะครับพี่ๆนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหนึ่งนะครับก็ลองเอาห้าไปวิ่งรูดนะครับผมสลับสายสายวิ่งสายรูดนะครับก็ถือว่า ในสูตรนี้ถามว่าตัวเด่นเดินดีนะครับพี่ๆแต่ว่าตัวจับคู่เนี้ยผมยังทำการบ้านไม่ดีพอนะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็ลองเอาตัวเด่นผมนะครับ ไปจับคู่กับ ของพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับพี่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้มีโชคลาภทุกๆแนวทางนะครับ กราบสวัสดีครับ